สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องซี่ตามต่อโค้งสุดท้ายเลขพ่อหลองครับผม หลายท่านก็ยังมีคอมเมนต์อยู่นะครับผมว่าพ่อหลองลงไปครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่ครับผม นี่คือชุดเลขตั้งหลักของพ่อครับพี่น้อง ชุดเลขตั้งหลักของพ่อหลองงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 แถวบน 76398 แถวล่าง 01245 ครับ งวดว่างหันแถวล่างออกนำกันเด้อครับผม ซึ่งกะสิบ่เกิดขึ้นบ่อยครับพี่น้องเนาะ ครับ ถือว่าดับไม่อยู่ครับผม เพราะว่าพ่อดับเลขข้างล่างไว้ ห้ามซื้อใส่กันครับ พัดไปออก 03 ครับผม งวดว่างหัน งวดนี้ก็ยังติดเลขดังเลยครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น 52 42 51 50 ครับผม เนี่ยครับพี่น้อง แล้วก็มาเป็นชุดเลขวิ่ง 5 กับ 7 ครับ แล้วก็พ่อก็มัก 59 58 ครับผม คลิปนี้ก็ลงไปหลายมื้อเลยเด้อครับผม ครับ แล้วก็มี 71 72 73 นี่แหละครับ แล้วก็มาสูตรที่ 2 ครับผม สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีเด้อครับพี่น้อง ได้ตัวเดิมครับพี่น้อง ว่าหันเลขออกแถวบนครับผม 03 ติด 5 ไปหลักร้อยครับพี่น้องเนาะ ครับ สูตรที่ 2 นี่น่าสนใจได้อครับผม เพราะว่า 4 5 6 7 นี่ต้องมีให้เห็นครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งโค้งสุดท้ายนำกัน ว่าพ่อหนักตัวใดเน้นตัวใดครับผม ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อหลองครับ เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก้ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขโค้งสุดท้ายกับพ่อหลองกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
เก้ามาเชียร์สวัสดีพ่อหลองครับผม
ครับ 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 ครับ
กินข้าวแลงไปพ่อ
โอ้ย นั่งเล่นนี่แล้วว่าได้กินดอก
โอ้ นั่งเก็งเลขบ่พ่อ
ครับ
นั่งเก็งเลขมื้ออื่น นั่งเก็งเลขครับ เอาพ่อ เก้ามาเชียร์สิมาให้พ่อวิเคราะห์เลขหรือว่าย้ำตัวเลขเด้อครับพ่อ
ครับ
ตอนนี้ยังมักคือเก่าบ่พ่อ เลขอัน
มักคือเก่าอยู่ มัก 8 กับ 9 ลูกมันเนี่ย
มัก 8 กับ 9
เออ
โอ้ ตัววิ่งที่อยู่ใต้ ที่อยู่ทางหลังเส้นเนี่ย 8 กับ 9
8 กับ 9 มันสิออกมาใส่ 5 กับ 4 โลด
8 กับ 9 มาประกบ 5 กับ 4
ครับ
ที่พ่อ
มันเรียกผมมันเรียกตัวเก่าครับลุงวันนะ
แม่นอยู่พ่อเลขสูตรสองมันได้เลขตั้งหลักตัวเก่าเด้ครับพี่น้องครับ
ครับครับว่ามาตั้ง890123ไว้
ครับ
เอา45ซื้อใช้จังว่ามาหา8เข้าหาเข้าแล้ว
4567ซื้อใส่ พอมัก58กับ59
ครับ
58 59
คัน8มาบ่ติด58แล้วก็ติด84กับ83นี่แล้ว
84 83
ครับ
84 83เรา เลขแถวใต้นี่ บ่มานำกันบ่พ่อ
แต่เขามันบ่มาแล้วมันมาแล้วองค์นึงเนี่ย
ว่างั้น
ปีนึงมันมาทีนึงอยู่
มันก็มี น่าจะสองเที่ยแล้วพ่อ90กับ03นี่ล่ะ
มันแต่ละปีปีนึงมันมาทีนึงอยู่
มันอาจสิมีมาอยู่เนาะพ่อบ่มาดู
ครับ
แสดงว่าเลขที่ดังๆตอนนี้ บ่ว่าจะเป็น4252นี่ บ่แน่ใจเลยบ่พ่อ เป็นตะคือบ่ ส่วนตัวพ่อ เพราะว่า
ปกติมันคือ52อ่ะถ้าเราซื้อ52มันดับเลขไปแบบ ดับ02พวกนี้
<laughs> ย่านอยู่เนี่ยพ่อเนาะ
ครับถ้ามันออกทางล่างออกทางล่างหมุนมาเฮา เด็กปีนึง มันเขาก็หมุนมาวงนึงอยู่แล้ว
03
คันออก52 42 41 51ผมบ่แม่นเรียกผมบ่ถือ76389
ก็คือว่า ดับบ่อยู่แล้วก็อาจสิ
ครับครับ
มันก็บ่บ่อยเด้อครับพี่น้องเพียงพอว่าปีหนึ่งอาจสิมีจักเทื่อสองเทื่อ
มันปีละเทื่อนึงดอกว่ามันปีเท่านี้
ครับ แสดงว่าพ่อก็บ่เล่นแม่นบ่พ่อ
ครับ
42 41 52 51หรือว่า50ครับ เป็นเลขที่ ตามสูตรเด้อครับพี่น้องตามสูตรของพ่อ เพิ่นดับไว้ เอาพ่อ ก็มาเชียร์ถามในบัดนี้ ถ้าเป็นหนึ่งนี่เอา
ครับ
หนึ่งมานี่ ซื้อใส่หยังดีครับผม หนึ่งมา พอมักบ่หนึ่ง
มักเลข8งวดมักเลข8มันจะออก 8ยัง
โอ้ พอมักแปดได้ครับผมพอบ่มักหนึ่ง แปดบ่พอ
ครับ คันเฮาเลขก็บ่ถือเลขสิออก38หรือทั้งเทิงหรือดิ
อ๋อ ก็คือว่าแถวเทิงออกนำกันเลย
ครับ
38 แต่ว่า ตั้งแต่ อัน เฮ็ดสูตรที่สองมาที่ว่า890123แล้วก็ทั้งใต้เป็น4567นี่4567มันต้องมีที่พอต้องติดสักตัวหนึ่ง แต่ในแต่ไรนี่ต้องติดดิ อาจสิไปหลักร้อยก็มีแต่ว่าที่โดยส่วนตัวแล้วมันจะติด10หน่วยตลอดได้พอเนาะ นี่4567นี่ พ่อก็เลยมัก84 84กับ95ครับพี่น้อง ครับ
บางหนึ่งมันเขาตั้ง890123ไว้
ครับพ่อ
เลขออก98ตัวนี้03ตัวเทิงเลขตัวเทิงมันออกแต่ใต้หัวตีตั้งตัวนะ
ไปหลักร้อยแต่ว่าโอ้บ่ว่านับ มันบางหันมันหลุดเนาะพ่อเนาะ หาไปหลักร้อย แต่ว่าเก่ามันเสียยังเสียด้วยว่ามันจะต้องมาอยู่ทั้งหมดนี่4567นี่4กับ5บ่พ่อ
โทรศัพท์ก็บ่ดังเด้อเนาะ
พ่อบ่ได้ยินบ่
มันบ่ดังแล้วโทรศัพท์เป็นหยังบ่
โอ้ ฮัลโหล
ครับครับเอาตั้ง3456ไว้ เอา3456ไว้ เอา789แล้วใต้แต่คือแล้วใต้ ที่ไม่8กับ9ซื้อทั้งเรื่องนั่นน่ะ
โอ้นี่อีกสูตรหนึ่งบ่พ่อ8
ที่มันซื้อว่า
789ที่ทางใต้
ทางใต้ทางแท่งมันมี3456ไว้น่ะ
ครับ
ทางใต้มันก็789เอา789น่ะซื้อซะ456ก็ทั้ง
โอ้
คันเลข หนึ่งมาออก18เลยออก81เลย
ถ้าหนึ่งมาสิออก18 81ครับ ถ้าหนึ่งมาสิเป็น81ครับ พอมีหลายสูตรตัวนี้3456ตั้งไว้789ซื้อใส่ เอาสรุปว่าตอนนี้ พอซื้อเลขตัวใดไว้บาดนี้ที่หนักๆ พ่อ
ครับครับ
ที่ไปซื้อเร่งๆไว้เอามาเสี่ยงไว้นี่ตัวใดพ่อ
ครับ
หนักตัวใดตอนนี้
เดี๋ยวนี้มักได้8จะว่าซื้อ85 95ไว้เนี่ย
8595ครับผม
เออ
นี่แหละครับพี่น้องเนาะ พ่อก็จัดหนักตัวนี้แหละครับ กินข้าวแลงกับหยังเนาะพ่อ
โอ้ย บ่ได้เฮ็ดให้กินดอก เด็กน้อยเขาไปหาซื้อกินอยู่ เขาบ่ทันมา
มีตลาดบ่พ่อ
ครับ
คงจะเป็นต้มปลาละมั้งพ่อ
ครับ
ต้มปลาสดฮ้อนๆ กิน เอา เก้ามาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อ
ครับ
ช่าง ครับ ช่างมาจักเทื่อบ่ล่ะพ่อ
ครับ
ช่างมาเฮ็ดเฮือนบ่นี่
บ่ได้ยินนะ
โอ้ เสียงสัญญาณบ่ค่อยดีครับพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
เอา เก้ามาเชียร์สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อ อยู่ดีมีแฮง ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ โชคดีนะครับ
ครับ เทิงฝนตกครับพี่น้องเนาะ สัญญาณบ่ดีครับ เอา กะมาสรุปให้พี่น้องเอฟซีแล้วครับผม ตั้งแต่คุยกันต้นคลิปครับพี่น้องเนาะ พ่อมัก 8 กับ 9 พ่อมัก 8 กับ 9 ครับ ก็ซึ่งเป็นเลขที่อยู่หลังตารางหรือว่าหลังเส้นนะครับผม ที่เคยเป็นเลขวิ่งของพ่อครับพี่น้องเนาะ 8 กับ 9 แล้วก็มาประกบใส่กับ 4 กับ 5 ครับผม เพิ่นว่าครับ เพิ่นซื้อไว้ก็จะเป็น 58 59 หรือว่า 84 ครับพี่น้องเนาะ 84 83 ครับผม ถ้า 8 มาครับ แล้วพ่อก็ยังมีตั้งเลขอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้อง 3456 ตั้งไว้แล้วก็ 789 ซื้อใส่ครับผมครับ แล้วก็เพิ่นว่าถ้า 1 มาสิเป็น 8118 ครับพี่น้องเนาะ เอา ก็เบิ่งเทียบเบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้อง เลขตั้งหลักพ่อครับ เพิ่นก็ว่าแถวใต้บ่มานำกันครับพี่น้องเนาะครับ ปีหนึ่งก็อาจจะหลุดจักเทื่อสองเทื่อครับผม หมายถึง 01245 นี่เด้อครับผม เพิ่นว่าสิบ่ออกนำกันครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางครับผม มักก็เอาเด้อครับพี่น้อง เลขดังบ่ว่าจะเป็น 52 51 54 หรือว่า 42 ครับพี่น้องเนาะ ครับ เอา แต่ว่าหมู่บ้านเก้ามาเชียร์ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก็คือ 32 เด้อครับผม ได้ใบหนึ่งมา 32 แล้วก็เลขที่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะ ก็คือ 72 ครับผม 72 มี 32 72 แล้วก็ 678 ครับผม 678 ก็ได้อยู่ ที่เอามาให้พี่น้องเบิ่งล่ะครับผม เอา ท้ายคลิปนี้ครับ เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับ ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ